ทองปีนี้ขึ้น
ค่ะ
60% ทั้งปีไม่มีลบเลยฮะคุณกีตาร์แต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยแตกต่างจากทองคำโดยสิ้นเชิงครับเพราะไม่มีบวกเลยครับปีนี้ ถ้าเรามองธีมลงทุนใหญ่ๆของตลาดหุ้นไทยมันมีอะไร สิ่งที่อันเห็นชัดขึ้นเลยนะคุณกีตาร์และอันเชื่อว่าอันเนี้ยจะทำให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยยังมีกำลังใจที่จะลงทุนต่อไป ก็คือเรื่องของเงินปันผล คือในปีหน้าเนี่ยอันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าเทคทั่วโลกมันเกิดการจบรอบ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเปลี่ยนมาเล่น value play SET Index ก็จะกลับเข้ามาสู่เรดาร์ของนักลงทุนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันอาจจะไม่เอื้อต่อไทยสักเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันยังเป็นหุ้นเทคที่ผลักดันตลาดอยู่ แต่สิ่งที่อันเห็นชัดๆเลยหลังจากงบออกคืองบไตรมาส 3 bottom แล้ว ข้อที่ 2 ก็คือกระแสเงินสดของบมจ.แข็งแกร่ง และก็กำลังจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้น
ต้องบอกว่าสภาวะตลาดตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีความผันผวนสูงนะคะพี่อั้นจากที่เจอ global sell off หนักๆ วันนี้เรากลับมาดีเป็น risk on mode กลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าถามมุมพี่อั้นก่อนนะคะว่าถูกขายหนักๆต่อเนื่องมาหลายช็อตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ฟื้นแล้วเนี่ยฟื้นจริงหรือเปล่าคะ
ครับอันเชื่อว่าหุ้นกลุ่มเทคทั่วโลกเนี่ย น่าจะเป็นรอบของการฟื้นตัวแล้วนะครับคือถ้าดูย้อนหลังสักประมาณ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ธีมของเรื่อง AI ของเรื่องเทคนะฮะมันมีการ ผลักดันราคาหุ้นขึ้นมานะครับอันลองไปเก็บสถิติย้อนหลังนะคุณกีตาร์ว่าถ้าดู3ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่รูปนี้นะครับรูปนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่เดี๋ยวอันเล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าไปดูย้อนหลัง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเทคเวลามีปรับ ฐานลงนะคุณกีตาร์ มันไม่เคยปรับฐานลงมากกว่า 10% แล้วมันลงไปไกลกว่านั้นจะมีแค่ช่วงเดียวฮะที่มันลงเกิน
ค่ะ
10% แล้วมันไหลลู่ลงมาก็คือช่วงของ ที่คุณทรัมป์ประกาศภาษี ถ้าจำกันได้ประกาศภาษี global tax ที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมันเกิดการเขย่านะครับตอนนั้นเนี่ย NASDAQ ลงเกิน 10% นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะซึ่งเป็นรอบช่วงกลางปีที่ผ่านมาที่ถ้าใครไปซื้อตรง bottom เนี่ยก็ได้รอบใหญ่ทีเดียว นะครับแต่ว่าถ้าดูรอบอื่นๆที่ปรับฐานลงเนี่ยแต่ละรอบถ้ามันเกิด correction สัก 10% มันจะเป็น healthy correction นะซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าเซ็ตตัว NASDAQ เนี่ยปรับตัวลงมาจากบริเวณประมาณ 24,000 จุด นะครับแล้วก็ลงไปทำโลในรอบนี้เนี่ยสักประมาณใกล้ๆ 22,000 จุด นั่นก็หมายความว่ามันปรับตัวลงมาจุด2จุดของโลกรอบนี้เนี่ยเกือบ 10% ละ นะครับแล้วก็ฟื้นตัวนะฮะฟื้นตัวจากตัวงบ NVIDIA ที่เมื่อคืนออกมาดีกว่าคาดการณ์นะครับก็ต้องบอกว่า ออกมาดีทุกบรรทัดเลยฮะตั้งแต่หัว จดท้ายเลย นะครับรวมทั้งคุณเจนเซ่นเนี่ยก็ให้มุมมองที่ดีต่อภาพระยะถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่า
ค่ะ
หุ้นน่าจะฟื้นตัวได้ในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับสำหรับหุ้นเทคอเมริกายังคงเป็น leader ของ กลุ่มทั่วโลกอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะสิ่งที่นักลงทุนอาจจะ มีคำถามอยู่ว่ามันฟื้นตัวแบบนี้ มันจะทำ new high ได้ไหมปีนี้ ถูกไหมฮะเพราะรอบนี้ก่อนที่ตลาดจะปรับตัวลงมาเนี่ยมันทุกดัชนีของสหรัฐเนี่ยทำ all time high หมด นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าการฟื้นตัวเนี่ยจะเป็นการฟื้นตัวแบบลุ้น high เดิมหรือฟื้นตัวในกรอบสักที่จำกัดสักครึ่งหนึ่งของที่ลงมา คงต้องขึ้นอยู่กับว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่า นะครับคือถ้าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยเดือนธันวาอันเชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐ น่าจะผ่าน new high ไปแล้วในปีนี้ นะครับแต่มีโอกาสต่อที่จะทำ new high ในปีหน้า นะครับเพราะว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ย ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าเลื่อนออกไปเท่านั้นเองนะครับดังนั้นแน่นอนนะครับสิ่งคำถามที่คุณกีตาร์ถามเนี่ยอันก็เลย rebound จะไปได้ไกลไม่ไกลคงต้องขึ้นอยู่กับเฟดประกอบด้วยแต่แน่นอนการฟื้นตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าก่อนหน้าเนี่ย
ค่ะ
อันเชื่อว่าคนก็อาจจะกังวลนิดนึงเนาะตอนที่ SoftBank เขามีการขาย NVIDIA ออกมา ใช่ไหมครับแต่ว่าคุณบัฟเฟตก็มาช่วย save ตลาดเนาะหลังจากเข้าลงทุนใน Alphabet
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเชื่อว่าตอนนี้คนกล้าซื้อหุ้น tech นะครับเพราะว่าปรับฐานลงมาแล้ว 10% โดยประมาณก็น่าจะเป็นรอบที่ดีของการฟื้นตัวของหุ้น tech ได้ครับคุณกีตาร์
ค่ะทีนี้เรื่องเฟดก็เลยจะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะถ้าดูจากพี่อั้นพูดมาเหมือนกับเป็นตัวชี้ชะตานะคะว่าลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยแล้วมันจะมีผลไปถึงการขึ้นของตลาดหุ้นนะคะตอนนี้ถ้าจาก Fed Watch 2เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 50% นะคะที่เขามองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะคะมุมของพี่อั้นมองยังไงคะนี่คือตลาดแค่ไม่เห็นข้อมูลในตอนนี้เดี๋ยวตัวเลขออกมามันอาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าเราหมดหวังแล้วจริงๆว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย
ครับ อันคิดว่ายังไม่หมดหวังนะครับอันยังคิดว่าโอกาสยังก้ำกึ่งฮะคุณกีตาร์น่าจะสัก
ค่ะ
50-50 แล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะหมดหวังหรือมีความหวังต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับคืนนี้เลย เพราะคืนนี้เป็นคืนสำคัญที่จะมีการรายงานตัวเลข Non Farm Payroll เดือนกันยา นะฮะที่ค้างคาอยู่ นะฮะหลังจาก Government Shutdown มันเกิดขึ้นเดือนตุลาเนี่ยอเมริกาเขาบอกเขาไม่รายงานละเขาจะ skip ไปเลยแล้วครั้งถัดไปก็จะเป็นเดือนพฤศจิแต่เดือนพฤศจิที่จะรายงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากประชุมเฟด ไปแล้ว นะดังนั้นตัวเลขเดือนกันยาคืนนี้ ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางเลยว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ยแม้ว่าจะยังคงมีมุมมองที่ระมัดระวัง แต่สิ่งที่ แต่ละคนคิดเหมือนกันเนี่ยคือตอนนี้เขาให้ความสำคัญกับตลาดแรงงานเป็นลำดับที่1เงินเฟ้อเป็นลำดับที่2ดังนั้นอันเชื่อว่าคืนนี้เดี๋ยวเราทราบผลเรื่องของตัวเลข non farm payroll เนี่ยมันจะเลือกทางแล้วคุณกีตาร์คือมันจะ
ค่ะ
ลงต่ำไปเลยหรือไม่มันก็จะดีดกลับมาที่ 50% นะครับซึ่งคืนนี้ตลาดก็คาดการไว้ที่เพิ่มขึ้นประมาณ 50,000 คนฮะ อันคิดว่าเขาก็เพิ่มคาดไว้ค่อนข้างสูงนะคุณกีตาร์ โดยส่วนตัวนะ แอบเทน้ำหนักไปว่าน่าจะออกมาต่ำกว่าคาดและโอกาสดีดกลับของ probability ในการลดดอกเบี้ยน่าจะมีลุ้นเพิ่มขึ้นครับคุณกีตาร์
ค่ะงั้นถ้าโอกาสที่ดอกเบี้ยจะลดเนี่ยคือเราก็อาจจะเห็นหุ้นสหรัฐชุดอีกรอบพวกหุ้นเทคกลับมาเป็นขาขึ้นหรือว่าคือกลับมาสดใสอีกรอบไหมคะพี่อั้น
ใช่ครับถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยอันเชื่อว่าหุ้นเทค จะขึ้นได้ร้อนแรง ในช่วงที่เหลือของปีนี้ นะครับแต่ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยอันคิดว่าขึ้นได้ระดับหนึ่งเช่นอาจจะไปสัก 23,500 จุดสำหรับ
ค่ะ
NASDAQ แล้วอาจจะแกว่งข้างละ สาเหตุที่มองอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องดอกเบี้ยมาเป็นตัวช่วยหนุนเนี่ย อันเชื่อว่าพอเข้าสู่ช่วงปลายปีคุณกีตาร์ปีนี้ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็กำไร โดยเฉพาะยิ่งคนที่ลงทุนในอเมริกาใช่ไหมครับปีนี้ต้องบอกว่ารับเงินกันฉ่ำๆเลยครับคุณกีตาร์
ค่ะ
ยกเว้นแค่นักลงทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยแหละที่อาจจะ ซึมเศร้านิดหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พอมันเข้าสู่ปลายปีเนี่ยสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นเลยนะฮะก็คือ1คนอาจจะเลือกเก็บกำไร นะครับ Fund Manager ทั่วโลกก็อาจจะเลือกล็อกกำไรก่อนเพราะปีนี้ฉันไม่ต้องลุยอะไรมากละโบนัสฉันดีแน่นอน performance ฉันสวยขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของจิตวิทยาหมู่ว่าฉันเก็บกำไรก่อน เรื่องที่2นะก็อาจจะเห็นการปรับมุมมองต่อปีหน้า นะครับว่าเช่นปีหน้าแม้ว่าฉันจะยังชอบเทคอยู่เนอะเพราะว่าเป็นหุ้นที่ยังมี growth ที่ดีแต่อันเชื่อว่า Fund Manager น่าจะมีเสียงที่แตกมากขึ้นฮะว่าปีหน้าเนี่ย การลงทุนในหุ้นที่เป็น value play เนอะพวกกลุ่ม healthcare กลุ่ม consumer staple หรือว่ากลุ่มพวกโรงไฟฟ้าในฝั่งอเมริกาที่เหมือนว่าจะได้ประโยชน์จาก AI กับ Data Center นะหุ้นเหล่านี้มันจะเป็นหุ้นที่ได้รับการจัดสรรเม็ดเงินเพิ่มเติมในปีหน้าหรือเปล่า ดังนั้นก็กลายเป็นว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอันเชื่อว่าครึ่งหลังธันวาเนี่ยมันเงียบอยู่ละเพราะว่าคนไป
ค่ะ ค่ะ
Jingle Bell กันหมดแล้วฮะคุณกีตาร์นั้นด้วยปรากฏการณ์ตรงนี้การล็อกกำไรการเก็บ
ค่ะ
performance หรือว่าการ จัดสรรเงินลงทุนใหม่สำหรับปีหน้าเนี่ยจะทำให้เทคก็ไม่น่าจะไปไกลถ้าเฟดไม่ได้ลดดอกเบี้ยต่อนะครับ
โอเคค่ะ ส่วนปีหน้านะคะ Roadmap การลงทุนจะเป็นยังไงนะคะ แล้วธีมของการลงทุนควรที่จะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะ แต่ว่ากีตาร์ขอตัดภาพกลับมาดูหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ
ครับ
หุ้นไทยนี่แหละค่ะที่สู้ชีวิตมากนะคะ ปีนี้พี่อันคะหุ้นโลกเขาขึ้นทำ all time high กัน ปีนี้ผลตอบแทนเราก็ยังติดลบนะคะ แถมตอนนี้เราก็ต่ำกว่า 1,300 ด้วย ผ่านช่วงประกาศงบ Q3 ไปแล้วนะคะ สภาพดูดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ช่วงที่เหลือของปีเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลกลับขึ้นไปอย่างน้อยก็ ทำ New High ของปีเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ครับ คำถามข้อที่1อันคิดว่าหุ้นไทย กับงบไตรมาส3เนี่ยเราผ่านจุดแย่ไปแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นไตรมาส4เนี่ยอันคิดว่าดูดีขึ้น นะข้อที่2จะขึ้นไปทำ new high ของปีไหม อันว่าอาจจะยากเพราะว่า high ของปีนี้มันอยู่สัก 1,400 จุดนะฮะคุณกีตาร์ นะฮะแต่ถ้าจะกลับมายืนเหนือ
ค่ะ
1,300 จุดหรือเปล่า อันคิดว่ามีโอกาส นะครับและอันขอฉายภาพนิดนึงนะครับว่าปีนี้ เขาจะเห็นได้ว่า Set Index เนี่ย นะครับปรับตัวลงตอนนี้ประมาณสัก 8.5% นะคุณกีตาร์
ค่ะ
นะกราฟนี้อาจจะ ไม่ใช้เวลานานเนอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวนักลงทุนดูแล้วสะเทือนใจนะฮะ <laughs> สิ่งที่แตกต่างนะคุณกีตาร์เห็นทองไหมฮะทองปีนี้ขึ้น
ค่ะ
60% นะครับทั้งปีไม่มีลบเลยฮะคุณกีตาร์เห็นไหมฮะแท่งเขา
ค่ะ
กราฟเนี่ยมันคือบวกกับลบ year to date ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นใครลงทุนทองคำตั้งแต่ต้นปีไม่ว่าคุณซื้อช่วงเวลาไหนคุณกำไรหมดเพราะมันขึ้นตลอดมันไม่เคยติดลบเลยแต่สินทรัพย์อื่นๆนะชนิดอื่นๆมันจะมีแกว่งมีบวกมีลบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ ตลาดหุ้นไทยเนี่ย แตกต่างจากทองคำโดยสิ้นเชิงเพราะไม่มีบวกเลยครับปีนี้
<chuckles> ลบตลอดปี
ใช่คือทั้งปีก็ลบตลอดปีแต่ว่า อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งเนอะที่
ค่ะ
เราก็อาจจะ พอจะภูมิใจได้เล็กน้อยฮะคุณกีตาร์ว่าปีนี้ถึงแม้เราจะลบสัก 8.5 ตอนนี้แต่ถ้าเทียบกับในภูมิภาคเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้กิมบวยนะคุณกีตาร์
ค่ะ
คุณกีตาร์รู้ไหมฮะใครกิมบวยอยู่ตอนนี้
ใครกินบ๊วยคะพี่อั้น
กินบวยอยู่คือฟิลิปปินส์ฮะคุณกีตาร์ ฟิลิปปินส์ตอนนี้ลบอยู่ 9% เนอะเพราะฉะนั้นว่า ช่วงเหลือของปีเนี่ยเราก็คงจะ
ค่ะ
ลุ้นกันและกันว่าไทยจะหนีกิมบวยได้หรือเปล่า แต่อันคิดว่าก็มีโอกาสที่จะหนีกิมบวยได้นะเพราะว่าผลประกอบการไตรมาส3ที่ออกมาเนี่ย นะฮะออกมาทั้งหมดเนี่ยกำไรมันอยู่สัก 26,000 นะครับลดลง 20% Q on Q นะครับแต่ว่าโต 27% year on year สาเหตุที่ลดลง Q on Q เนี่ยมันเกิดจาก seasonal effect นะฮะจากไตรมาส2มา3เนี่ยโดยปกติ3มักจะชะลอตัวลงเพราะเป็นหน้าฝนด้วย ส่วน year on year ที่ปรับขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากเรื่องของเบสที่มันต่ำในปีที่แล้วนะครับ year on year ที่ขึ้นเนี่ยเราก็ ไม่ได้มองว่าเป็นบวกเพราะว่าปีที่แล้วไตรมาส3ปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการตั้งสำรองของหุ้นในกลุ่มพลังงานทำให้กำไรมันผิดต่ำผิดปกตินะครับ โดยกลุ่มที่งบออกมาดีเนี่ยก็จะมี Automotive นะฮะ ICT นะ Electronic Finance แล้วก็ Bank นะครับแนวโน้มไตรมาส4ผลประกอบการอันเชื่อว่าจะกลับมาโตทั้ง year on year และ Q on Q ฮะคุณกีตาร์ นะครับสาเหตุที่โต year on year เนี่ยเพราะว่าไตรมาส4ปีก่อนเนี่ยมีบริษัท จำนวนมากตั้งสำรองปิดงวด แต่ปีนี้น่าจะไม่ได้เกิดขึ้นเยอะ นะส่วน Q on Q จะดีขึ้นจากมาตรการกระตุ้นของภาครัฐฮะ เพราะไตรมาส 4เนี่ยจะได้ประโยชน์ทั้งมาตรการคนละครึ่ง plus ใช่ไหมครับจะได้ประโยชน์ทั้งมาตรการหนุนการท่องเที่ยวทั้งเมืองหลักเมืองรองรวมทั้ง เป็น High Season ของธุรกิจพลังงานด้วย นะครับเพราะถ้าดูในเชิงของผลประกอบการเนี่ยไตรมาส 3 น่าจะเป็น bottom ไปแล้วฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนุนที่ดีฮะที่ช่วยผลักดัน ให้ SET Index เนี่ยอันเชื่อว่า น่าจะมีลุ้นกลับมายืนเหนือ 1,300 จุดได้ในช่วงปลายปีนะครับ แต่ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วคุณอั้นบอกว่าปีนี้เซ็ตมันก็ไม่ดีแต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามองธีมลงทุนใหญ่ๆของตลาดหุ้นไทยมันมีอะไรสิ่งที่อั้นเห็นชัดขึ้นเลยนะคุณกีตาร์และอั้นเชื่อว่าอันเนี้ยจะทำให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยยังมีกำลังใจที่จะลงทุนต่อไปครับก็คือเรื่องของเงินปันผล คือในปีหน้าเนี่ยอันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าเทคทั่วโลกมันเกิดการจบรอบ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเปลี่ยนมาเล่น value play SET Index ก็จะกลับเข้ามาสู่เรดาร์ของนักลงทุนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ performance ในไตรมาส 3 ที่เห็นชัดนะคุณกีตาร์คือ cash flow from operation นะคุณกีตาร์ เชื่อไหมฮะว่าบริษัทไทยเราเนี่ยเก่งนะฮะอันว่าแม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะไม่ดีเนี่ยแต่ corporate ไทยเนี่ยเก่ง cash flow from operation 9 เดือนของบมจ.ทั้งตลาดเนี่ยทำ new high นะคุณกีตาร์ 1.97 ล้านล้านบาท สำหรับ 9 เดือนแรกของปีนี้นะเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมันกระดกขึ้นตลอดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แม้ว่า bottom line มันจะดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมฮะอาจจะเกิดจากการตั้งสำรองพิเศษอะไรบ้างก็ตามแต่สิ่งที่เห็นชัดคือความสามารถในการบริหารเงินสดของบริษัทจดทะเบียนดีขึ้นฮะ นะครับส่วนเงินที่เขาเอาไปลงทุนถ้าดูทางกราฟขวาบนนะฮะจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมฮะคนก็ corporate ก็ลงทุนน้อยลงฮะก็จะเห็นได้ว่า CFI เนี่ย Cash flow from investing เนี่ย มันทรงๆถึงลดลง นะครับเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือบมจ.เนี่ย จะมี cash flow from financing ที่มันติดลบมากขึ้น ถามว่าติดลบจาก financing มันสื่อความว่าอะไรมันสื่อความว่าบริษัทไทย จ่ายคืนหนี้มากขึ้นรวมทั้งจ่ายเงินปันผลมากขึ้นครับคุณกีตาร์
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันอยากให้นักลงทุนสบายใจได้เนี่ยแม้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันอาจจะไม่เอื้อต่อไทยสักเท่าไหร่นักเพราะว่ามันยังเป็นหุ้นเทคที่ผลักดันตลาดอยู่แต่สิ่งที่อันเห็นชัดๆเลยหลังจากงบออกคืองบไตรมาส 3 bottom แล้ว ข้อที่2ก็คือกระแสเงินสดของบมจ.แข็งแกร่งและก็กำลังจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้น นะครับเพราะว่าเงินสดเหลือเยอะช่วงไม่ต้องลงทุนแต่ละบริษัทก็สามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้มากขึ้น นะครับซึ่งภาพลักษณะนี้เนี่ยถ้าเราดูภาพของทั้งปีเนี่ยก็จะเห็นชัดฮะอันนี้ลองไปทำเป็น yearly ให้ทุกท่านดู ก็จะเห็นได้ว่าถ้าดูเป็นรายปีเนี่ย cash flow from operation ก็เพิ่มขึ้นนะครับCash flow from investing ก็ลดลงนะครับ cash flow for financing เนี่ยก็ติดลบนะครับดังนั้น สิ่งที่เห็นชัดอีกเรื่องหนึ่งคือ DE ratio คุณกีตาร์นะฮะลองดู DE ratio ของบมจ.ไทยเนี่ยลดลงต่อเนื่องครับ มันก็เกิดจากการจ่ายเงินปันผล แล้วก็การจ่ายคืนหนี้ต่อเนื่องเพราะอันนี้อันเชื่อว่าน่าจะทำให้อย่างน้อยเราสบายใจได้ฮะว่าถ้าเราอ่านข่าวทุกวันว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแต่สิ่งที่เราไว้ใจได้เนี่ยคือบริษัทส่วนใหญ่มีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งขึ้นและสุดท้ายเดี๋ยวคงจะตามมาด้วยการจ่ายเงินปันผลที่มากขึ้นนะครับซึ่งปีนี้ถ้าดู
ค่ะ อืม
SET Bank ที่มัน perform ได้ดีเนี่ยเพราะเขามีการปรับเพิ่มเงินปันผลใช่ไหมฮะเพื่อที่จะ boost ROE เพิ่มขึ้นดังนั้นของไทยเราเนี่ย แม้ว่าเราจะไม่ได้มีธีมเรื่อง tech แต่อันว่าธีมเรื่องนี้มันจะชัดขึ้นเรื่อยๆยิ่งคุณมาดูรายละเอียดเชิงตัวเลขเนี่ยมันเห็นได้ชัดมากขึ้นนะคุณกีตาร์